ดีเพื่อนๆ วันนี้ออกแบบมาดูน้ำที่ไหนคะ เมื่อคืนฝนตกแรงมาก เรามาดูน้ำที่ทุ่งนานะครับ
ตรงนั้น
อ่าเดินค่ะ ไปดูน้ำที่สระที่บ่อปลากันเล่า
น่ะเห็นตรงนั้นอ่ะ
เออเหนือส่องทางไกลด้วยมีช่องก่อนทางไกลด้วยวันนี้ ไหนดูดิ ว้ามีกล้องส่องทางไกลด้วย อู้ป่าเดิน
ถ้ามันเห็นตรงนั้นอ่ะ
แล้วอ่าเดินไปดูสระดูบ่อแล้ว มีน้ำเต็มบ่อปลาเลย เราจะเอาปลามาปล่อยแล้วค่ะ
เห็นตรงนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ อ่าเดินไปเลย ว้าวเมื่อคืนฝนตกแรงมาก
ขี้ตม
ไม่เป็นไรค่อยล้างค่ะ
เหยียบขี้ตมเหยียบ
เหยียบขี้ต้มเหยียบขี้ต้ม
ตม โอ้ยเหยียบขี้ตมอีกแล้ว
อืม โอเคเอาแบบมองกล้องหน่อย
โอ้โอ้โอ้
เอาแบบ เอาแบบคะ เอาแบบมองกับพ่อก่อน หันหน้ามานี่ ครับผมว้าดูกรากัน
วันนั้นทำไมมันต้อง
ไป เดินค่ะเดินไปดูสระ
ก้อนมา
โอ้ย อ๋อมันเห่าอยู่นู่นไม่เป็นไรนะครับน้ำเริ่มมีแล้ว อ่าน้ำเริ่มมีแล้ว ป่าเราไปดูนาไอ้ดูบ่อปลากัน
ต้องค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆเดิน ไปเลยค่ะไม่เป็นไรมันไม่เห่าแล้ว
มันไม่เห่าแล้วเมื่อกี้มันมันมาแค่นี้มัน เห่าแค่นี้
เอาแค่นี้
มันไม่ได้
ไปไปเดินเดินอ้อมทางนั้นค่ะ อ้า
ให้เอาไปล้าง
เข้าไปนะอย่าใกล้บ่อปลานะคะเดี๋ยวตกลงไป
ตกลงโว้ย
โอ้ยน้ำเต็มเลยไปดูดูดู
โอ้ ย
เดินมาเดินมาเดินมา
เดี๋ยวก็
เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา
ฝนตกปุ๊บ
โอ้เต็มแล้ว
ลงไป
ลงยังไม่ได้ค่ะตอนนี้
มันเจ็บ
ว้าว เต็มแล้ว อืม
ลงไปแค่แค่นี้
อืม น้ำเต็มบ่อแล้วค่ะดีใจไหมจะได้ปล่อยปลาละ อ่าตากล้องอืม
เห็นไหม
อืม อืม อ๋อน้ำเต็มบ่อแล้ว
ไปส่องตรงไกลๆตรงนั้นเพราะว่าหนู
อ่ารู้รู้ส่องไปตรงนู้นดิเห็นอะไรไหม
มี ตรงนั้นเหรอ
ใช่ค่ะส่องดิ เห็นไหม ส่องกล้องค่ะ
เห็น เห็นต้นไม้
เห็นต้นไม้
เว้ย
อืม
แมงอะไรก็ไม่รู้หนูกลัวมันกลัวมันมัน
ไม่เป็นไรค่ะแมงปอค่ะแมงปอ
มันกลัวมันกัดหนู
ไม่กัดค่ะแมงปอน่ารัก
ทำไมอะพ่อ
มันน่ารักค่ะมันเหมือนผีเสื้อค่ะมันไม่กัดค่ะ อ๋อ
นี่ยังไงไหม
อืมอย่าไปใกล้ขอบสระนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตกลงไป เอามดมดมดไปมันยืนอยู่ตรงนี้ไป
มันมีรังมดอ่ะ
อืม
มันมันมีรังมด
อ่าบรรยากาศค่ะ อืม
มันจะตามมาไหมมันมีขา
ได้นะ
มันจะตามมาไหมมันมีขา
ไม่ตามมาไม่ตามมา
ทำไมอ่ะพ่อ
อืม
ทำไมมันมีอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันอีเมลเลยอ่ะ
ไหน ตรงไหน ไม่มี มันไม่ใช่ลูกเออไม้เฉยๆเศษไม้
อ๋อมันคืออะไรมันมามา มันมันมันจะตามมาไหมมันมีขา
อืม ใช่ เออ โอเคเอาเดิน ไป น้ำเต็มเลยบอกเพื่อนๆหน่อยน้ำเต็ม
โอ้ยขี้ตม
เดี๋ยวกี่เติมน้ำเต็มเลยใช่ไหม
อิวอิว
อืออ่าโอเคมาหันหน้ามาทีนี้บอกเพื่อนๆบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้า เร็วๆเร็วมาบอกเพื่อนๆก่อน เอา จะบอกเพื่อนๆไหมเนี่ย เอาครับเดี๋ยวดูต่อ
ได้หนูจังเลยจำได้หนูจังเลย
ได้จำได้อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายหน่อยเร็วอ่ามาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย เร็ว เอายกมือขึ้นบ๊ายบายหน่อย เอา อะไรอะไรไม่ไม่บ๊ายบายบ๊ายบายเลยนี่ เดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆหน่อยครับเพื่อนๆรอติดตามอยู่นี่นั่น อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆกัน ฝากบอกเพื่อนๆกดติดตาม
ไม่เป็นไรอ่ะเคยเอาไปล้าง
ใช่กดติดตามกด subscribe โอเคค่ะช่อง Tharika Story ด้วยนะคะน้องออกแบบลาก่อนค่ะ